誰かに自分の心の声を聞いてほしいと思っているに違いない。あの執念。
ใส่ echo อะไรดี
助けを求めていた彼らの叫び声だ。
ไฟฟ้า หรือลิงเกอร์ลิง
実験開始。
เรามาหาคำตอบกันดีกว่าครับ
最高。これが僕の真理だ。幸せを感じてくれるだけで僕は十分。
ก่อนที่ตัวจะเข้ามาให้เราเล่นนะครับ เกมเขาปล่อยให้เราเล่นมาได้นิดหน่อยนะเรามาคุยกันดีกว่านะครับว่าในการเล่นของตัวของพี่เหยาเนี่ยเราจะเล่นแบบไหนกันบ้างนะซึ่งจะมีการเล่นอยู่2แบบเนาะก่อนที่จะเป็น ultimate เนี่ยเราจะใช้วิธีการตีปกติแล้วกด skill ตาม step ไปเรื่อยๆครับเป็นธรรมดาเลยเก็บเกจ Forte Circuit เต็มกด skill นะครับแล้วก็กด mid air นะครับผมมันจะเป็นประมาณนี้เลยนะในก่อนที่เป็น ultimate นะครับ
脳をかける星々よ。
โดย rotation ของ ultimate เราจะหลังจากกด ultimate เสร็จปุ๊บกด skill แล้วก็ mid air นะครับแล้วก็กด skill Law of Range นะครับแล้วก็กดตี3ครั้งนะครับยิงปุ๊บกด Law of Range อีกทีนึงกด skill แล้วก็ mid air ลงมากด Law of Range อีกทีนึงก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นของ rotation ultimate นะครับหลังจากนั้นก็เอาโทออกไปเล่นตัวอื่นนะครับเพื่อ buff support แล้วค่อยกลับเข้ามาเล่นของพี่แกอีกครั้งหนึ่งนะครับ
これが僕の真理だ。
ต่อไปเราจะมาเช็คว่าพี่เหยาเนี่ยสามารถใช้เซตไฟฟ้าได้ดีหรือเปล่าเรามาดูกันครับ
幸せを感じてくれるだけで僕は十分。
มาเราจะมาสมมุติว่าพี่เซฟิรอสเนี่ยเป็นพี่เหยาแล้วกันนะ แต่จะสมมติว่าเซฟิรอสอ่ะเป็นพี่เหยาแล้วกันแล้วเซฟิรอสใส่เซตสายฟ้าเหมือนพี่เหยาเลยแล้วเรามาดูกันว่าพี่เหยาจะได้ buff ครบหรือเปล่านะ
これが僕の真理。
โดย skill ของพี่หล่อเหยาเนี่ยส่วนใหญ่มันจะใช้เป็นตีปกติใช่ไหมครับแล้วก็ใช้เป็น
幸せを感じてくれるだけで僕は十分。
skill เนาะแล้วก็ mid air อะไรประมาณนี้นะจะไม่ค่อยมี heavy attack เท่าไหร่นะครับแต่ในเซตสายฟ้าเนี่ยมันบอกไว้ว่า buff 15% เนี่ยมันจะได้แบบ Heavy Attack กับ Resonance Skill ใช่ไหมคือต้องใช้ทั้ง2อันนะใช้อย่างใดอย่างหนึ่งซ้ำๆมันจะได้แค่ 15% นะครับอ่ะเรามาดูกันดีกว่าเนาะตอนเนี้ยเรามาดูที่
幸せを感じてくれるだけで僕は十分。
โบนัสธาตุนะมี 70% ใช่ไหมครับใส่2ธาตุนะคะ 70% ผมกด skill 1ครั้งปุ๊บอ่ะกด1ครั้งเป็น 85 ละกดครั้งที่2ครั้งที่3ถ้าตามที่มันเขียนว่าอใช่ไหมเราควรมโนได้ว่ามันจะต้องเพิ่มเป็น 100% ใช่ไหมแต่เพียงแค่
幸せを感じてくれるだけで僕は
85 เฉยๆดังนั้นเราต้องกด Heavy Attack ครั้งหนึ่งนะครับกด Heavy Attack ครั้งหนึ่ง เห็นไหมจาก 85 มา 100%แล้วนะครับ ดังนั้นสำหรับพี่เหยาใส่เซตสายฟ้าเนี่ย บางครั้งเราจะได้ buff ไม่ครบนะครับ แต่ในตารางคำนวณ damage เนี่ย ผมใส่แบบ buff ครบนะ ถัดไปเรามาดูการเลือกใช้ Echo Cost 4 กันดีกว่าสำหรับเซตสายฟ้านะครับ เราจะใช้เป็น Tempest หรือเป็น Thundering ดีนะครับ โดยปกติแล้วสำหรับพี่เหยาถ้าใช้เซตสายฟ้านะ ส่วนของ Thundering อ่ะเราจะได้ buff เต็มหมดทุกอย่างเลยเนาะก็คือจะได้ damage ไฟฟ้า 12% กับ damage ท่าไม้ตาย 12% รวมกันแล้วเป็น 24%แต่จริงๆสูตรคำนวณมันคิดแยกกันนะ โอเค สมมุติว่าเราได้ buff เต็มๆเลย แต่สิ่งที่เราจะแลกมาก็คือว่าเราจะเสียเวลาในการกด skill ไอ้ตัวเนี้ยให้มันโดนที่สุดท้ายเราถึงจะได้นะ แต่ถ้าเรากดแล้วไม่โดนที่สุดท้ายเราจะไม่ได้ครับไอ้ที่ที่มันปล่อยเป็นฟ้าผ่าไปนะเราจะไม่ได้นะครับ ส่วนที่เป็น Tempest ล่ะ Tempest เนี่ยมันจะเพิ่มเป็นธาตุสายฟ้าอีก 12%กับ Heavy Attack 12%ใช่ไหมพี่เหยาอะ Attack 12%ที่เป็น Heavy Attack อะ ตรงเนี้ยเราไม่ได้อยู่ละ เพราะเราแทบจะไม่ได้ใช้ damage จาก Heavy Attack เลย เราใช้แค่damage จากท่าไม้ตายน้อย Liberation นะครับ แล้วก็เป็น Electro Damage แค่นั้นเองนะครับ แต่ตัวเนี้ยมัน take field นิดเดียวนะครับ ลงมากดใช้กด 2 ทีข่วนแล้วก็ไอ้สวัสดหางแล้วก็ข่วนแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเซต Lingering กันดีกว่านะครับ โอเค เรามาอยู่ที่เซต Lingering กันแล้วนะครับ Lingering มันบอกว่า 2 ชิ้นเพิ่ม Attack 10%ใช่ไหมฮะ แล้วก็ 4 ชิ้นเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ 4 ชิ้น 5 ชิ้นเนี่ย ทุกๆ ครั้งที่ตัวละครอยู่ในสนามนะครับ take field นานๆนะครับ ทุกๆ 1.5 วิจะเพิ่ม ATK ให้ 5%เนาะ ก็ นับไว้ที่ 4 stack ก็ 20%นะครับ ใน 20%เนี่ยเราต้องอยู่ในสนามประมาณ 6 วินะฮะ ส่วนของพี่เหยาเนี่ยในการใช้งานจริงๆเนาะหลังจากที่เรา intro เข้ามา สมมติว่า intro เข้ามาแล้วบังเอิญนะ ultimate มีพอดีใช่เราใช้ ultimate ใช่ไหมครับ ในการใช้ ultimate 1ก่อนใช้ ultimate เนี่ยเราจะลงมาเสร็จปุ๊บกด skill ครั้งหนึ่งแล้วกด ultimate ก็ได้นะครับ หลังจากกด ultimate เนี่ยระยะเวลาผ่านไปมันจะประมาณสัก 6 วิเกือบเกือบ6วิฮะ พอหลังจาก 6 วิปุ๊บ buff เราจะได้เต็มละ หลังจากนั้นเรากด skill อะไรไปเรื่อยๆ คือเราจะได้ buff ของเซต Lingering เต็มเลยนะสมมติว่าในระหว่างนั้นน่ะเรากด echo ไปด้วยนะครับ มันจะเพิ่ม ATK อีก 12%ใช่ไหม ในการเพิ่ม ATK อีก 12%เนี่ยทำให้เซต Lingering เนี่ยบวก ATK ขึ้นไปเยอะมากๆเลยนะครับ ใน Sheet ที่ผมเอามาคิดคำนวณนะ ผมยังไม่ได้บวก พวกเซต echo อะไรต่างๆ นี้เข้าไปอ่ะพี่เหยาสามารถทำ damage จากเซต Lingering อ่ะได้แรงกว่าของเซตไฟฟ้านิดหน่อยนะครับ มาเรามาดูตารางคำนวณ damage กันดีกว่านะครับสำหรับพี่เหยาของเรานะหล่อ หล่อจริงนะฮะ ก็อันนี้ผมจะใช้ข้อมูลพื้นฐานที่มีในเกมนะที่เราสามารถหาได้นะครับเนาะก็อันนี้ก็เป็น status ตัวละครนะครับที่จะหาได้นะสังเกตว่าตรง weapon เนี่ยจะมีอาวุธ ที่มันไม่ได้เขียนดาวติด อันนี้คืออาวุธประจำตัว 5 ดาวนะครับ คืออาวุธ 5 ดาว status จะมาประมาณนี้ที่เลเวล90 นะครับ ส่วนที่4ดาวเนี่ยก็คือจะเป็นอาวุธของตัวนี้เป็นอาวุธ BP นะครับ เราใช้เป็นอาวุธ BP เข้ามาในสู่การเปรียบเทียบนะ ก็ Flat ATK ตรงนี้ก็คือได้จากพวก Flat ที่มีในตาม อาวุธแล้วก็ตามecho นะครับ เราก็รวมกันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ status ต่างๆของตัวละครผมเอามาใส่ในตารางคำนวณนี้หมดเลยนะครับ ตารางนี้ผมจะคำนวณเปรียบเทียบ damage ระหว่างเซตของไฟฟ้า Lingering แล้วก็เซต 4411 เซตไฟฟ้านะครับ ว่าแบบไหนแรงกว่ากันนะครับ เราใช้แบบไหนดีสุด ตามงบที่เรามีนะครับ โดย base พื้นฐานผมจะวัดที่ S0 ก็คือ0ดาวนะ เปิดตัวมาแล้วใช้เลยนะ ส่วนใครที่อัพดาวก็นั่นแหละนะครับ มันแรงขึ้นอยู่แล้ว คุณจะลงทุนปั้นของใหม่ก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าคุณเล่นที่0ดาวบวกอาวุธประจำตัวหรืออาวุธ BP ก็เป็นสายประหยัดนะครับ มาเรามาเข้าสู่การคำนวณกันดีกว่าว่า rotation ที่ใช้อ่ะผมเอา rotation อันไหนมาในการคำนวณนะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะ ผมจะใช้ rotation ในการตีหอคอยนะครับ rotation ในการตีหอคอยเอามาเนาะเพราะว่าหลังจาก intro เข้ามาเราจะมีในส่วนของเกรด ultimate ที่เต็มนะครับ แล้วเราจะเริ่มวน rotation ในการคำนวณ damage ตั้งแต่ก่อนเรากด ultimate นะครับมา เรามาดูเงื่อนไขการใช้งานของอาวุธแต่ละอย่างกันดีกว่า อาวุธตู้ถาวร 5 ดาวนะครับ อันนี้คือไม่มีคิมาให้เลยนะ ก็คือไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ ถ้าจะใช้ไปใช้ BP ดีกว่านะ อย่างน้อยก็ทนแบบเอา BP ขัด 5 หรือใครจะเปิดประจำตัวมาเลยก็ได้นะครับ damage ก็จะแรงที่สุดตามเคยนะ ประจำตัวจะแรงสุด แต่ค่า cri damage ที่ได้ของ BP กับ ตัวของอาวุธประจำตัวเนี่ยมันจะใกล้เคียงกันนะครับสมมุติว่าเราอ้างอิง status ที่เท่ากันเนาะคือมันจะเท่ากันเลยนะครับ cri damage ส่วน cri rate จะต่างกันนิดนึงนะครับ เพราะว่า BP เนาะเป็นอาวุธสี่ดาวนะครับ ค่า critical rate มันจะได้น้อยกว่าอาวุธประจำตัวนะครับ แล้วก็อาวุธตู้ถาวรเนี่ยไม่มี cri เลยนะครับ เราอยากได้ cri rate เราก็ต้องมาใช้ echo สี่ดาวนะครับ ส่วน cri rate นี่ก็คืออ้างอิงจากค่า status ที่มีอิงประมาณสัก ถ้าเราใช้ค่าต่ำสุดอะ6.3เงี้ย5ชิ้น มันจะไม่ถึง 38.1 ครับ อันนี้ผมก็เลยแบบอ่ะอิงประมาณ 38.1 แล้วกันเนาะบางครั้งคนมีแบบ3เอ้ย7.5 2 ชิ้นอะไรประมาณนั้นแต่ถ้าใครทำค่า cri ได้เยอะก็จะได้ค่า cri ratio ที่เยอะกว่านี้นะครับ บวกกันก็ประมาณนี้เนาะบวก status พื้นฐานอีก 5 นะครับเนาะค่าเริ่มต้นจะมี cri rate อยู่5เงี้ยเราก็บวกเข้าไปนะครับ ATK ก็นั่นแหละ substat มีเท่าไหร่เอามาใส่นะครับ โดยผมจะอิง substat ที่เท่ากันหมดเลยเนาะแล้วก็โบนัส skill damage เนี่ยเราจะเน้นไปที่ Resonance Liberation ผมจะอ้างอิงอนุมานว่าเราทำแบบให้พี่เหยาอย่างเดียวเลย เน้นไปที่ skill ultimate แรงๆนะครับ มีResonance skill แซมมานิดนึง อะไรประมาณเนี้ยผมจะเน้นเป็นประมาณนั้นเลยนะครับ แต่ในการใช้งานจริงๆอ่ะมันอาจจะไม่เท่านี้นะ status นี้อาจจะน้อยกว่าหรือเยอะกว่าก็แล้วแต่เพื่อนๆ ตีบวก echo มานะครับเนาะเราควบคุมตัวนี้ไม่ได้ ส่วนข้างล่างตรงนี้อันแรกบรรทัดแรกตรงนี้นะครับก็คือเป็นอาวุธประจำตัวเนาะอาวุธประจำตัวเนี่ยมันบอกว่าหลังจากที่กด ultimate อ่ะจะบวกพลังโจมตี ultimate bonus damage 48% นะครับและจะต่อระยะเวลาไปเรื่อยๆทุกครั้งที่เรากด skill นะครับกด skill ต่อไปเรื่อยๆนะครับส่วนอาวุธ
幸せを感じてくれるだけで僕は十分。
ที่เป็น BP 5 ดาวโอ้ยไม่ใช่ 5 ดาว 4 ดาวขัด 5 นะครับ R5 เนาะ damage bonus ultimate เราจะได้อยู่ที่ 54% แต่เงื่อนไขก็คือเพียงแค่เรากด skill เราได้ buff เลย 15 วินาทีนะครับได้ถึง 54% เลยนะดังนั้นมันจะมาถึงใน rotation ของเราก็คือผมจะนับตั้งแต่ intro เข้ามานะครับแล้วเงื่อนไขก็คือของอาวุธ BP เนี่ยมันต้องกด
幸せを感じてくれるだけで僕は十分。
skill ก่อนเราถึงจะได้ buff เนาะ ผมก็เลยโอเค เรียง rotation แบบนี้ดีกว่าก็คือ intro เข้ามากด skill นะครับตอนเนี้ย skill ยังเป็นแบบ Resonance skill ปกตินะไม่ใช่ Liberation นะอ่ะแล้วก็กดไปปุ๊บ หลังจากกดเสร็จปุ๊บ ultimate เราได้ buff ละผมก็เอา buff ตรงเนี้ยที่เราได้จาก 50% เนี่ยเอามาใส่นะครับส่วน ultimate ผมจะบอกตั้งแต่
幸せを感じてくれるだけで僕は十分。
กด ultimate นะครับหลังจากกด ultimate เนี่ยเราก็จะเอา buff ไอ้พวกเนี้ยมาใส่เนาะสังเกตไหมกรอบสีเหลืองเนี่ยก็คือ buff เนี่ยเอามาบวกละส่วนถ้าเป็นกด skill เงี้ยเรายังไม่ใส่เนาะเพราะเรายังไม่ได้บวก damage นะฮะมันเป็น damage skill ไม่ใช่ damage ultimate นะครับผมทำละเอียดถึงขั้นว่าอ่ะผมไปวัดดูละใน rotation เนี่ยตั้งแต่เรานับ intro เข้ามาครับ intro กด skill ultimate เนี่ย
幸せを感じてくれるだけで僕は十分。
3 skill เนี่ยรวมๆกันแล้วเราจะใช้เวลาประมาณเกือบ6 วิหรือ 6 วินะครับถ้าเป็นเซต Lingering เราจะเริ่มบวก Attack ที่ 20% ตั้งแต่ Divergent skill นี้ หลังกด ulti ไปปุ๊บไอ้ตรงเนี้ยเราจะอนุมานว่าได้ buff ของ Lingering stack เต็มทุกอย่างนะครับแต่นี้เป็นเซตไฟฟ้านะครับผมก็เลยทำแบบนี้ไปก่อนนะก็คือ
幸せを感じてくれるだけで僕は十分。
รวม damage มาเลยรวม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 ปุ๊บค่า damage โดยรวมอ่ะของเซตไฟฟ้านะ BP แม่งเบากว่าว่ะแต่ถ้าเราเฮ้ยเราบ้า cri ว่ะเราทำ cri rate เยอะๆมันติด cri ตลอดเลยพอติด cri ตลอดปุ๊บแม่งแรงกว่าถ้าเป็นติด cri ตลอดอ่ะเห็นไหมมันแรงกว่านิดนึงนะครับ
幸せを感じてくれるだけで僕は十分。
เรามาดูที่ในส่วนของที่เป็นคอร์ส3ที่เป็น Element บวก ATK กันดีกว่าคอร์ส3ที่เป็น Element บวก ATK เนี่ยจะมีความแรงมากกว่าที่เป็น2 Element นะครับคุณดูจากตรงนี้ก็ได้อ่ะเนี่ย4 damage รวม 404,000 อันนี้ damage รวม 403,000 มันแรงกว่ามานิดนึงนะครับ
幸せを感じてくれるだけで僕は十分。
อันนี้ 404,000ไอ้304,000อันนี้304,000เหมือนกันที่เป็น average ค่าเฉลี่ยของ ratio ของคีย์อาวุธตู้ถาวรเนี่ยมันเบาที่สุดนะครับเรามาดูที่อาวุธ BP ดีกว่าแรงกว่ามานิดนึงนะครับเห็นไหม 100.92 แรงกว่ามานิดนึงนะครับแรงกว่าที่เป็นอาวุธ
幸せを感じてくれるだけで僕は十分。
ตู้ถาวรนะส่วนประจำตัวนี่แรงโดดอยู่ละนะครับแรงไปเลยนะครับเนี่ย 126% อ่ะแรงกว่ามัน 126% แรงไปเลยนะครับถ้าไม่คิเราไม่นับมาดูคิ Critical ก็แรงโดดเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็แรงขึ้นมาอีกนะเห็นไหม อันนี้เป็นอาวุธ BP ขัด 5 นะ ดังนั้นถ้าใครอยากประหยัดเงินนะครับ ไม่ได้เปิดประจำตัวนะ ก็ใช้อาวุธ BP ได้เนาะ
幸せを感じてくれるだけで僕は十分。
ไม่ต้องกดเพชรอะไรให้มากความนะครับ เราเพียงแค่ค่อยๆซื้อ BP แล้วก็เอามาปั้นอาวุธหมัดของพี่เหยาเนี่ยขึ้นมาขัด 5 นะครับ ก็เอามาใช้แทนกันได้เนาะ damage มันจะต่างกันอ่ะต่างกันแน่นอนอยู่ละ แต่แรงกว่า BP ไปนิดหน่อยนะเอ้ยแต่แรงกว่าอาวุธถาวรไปนิดหน่อยนะครับ อันนี้เป็นส่วนของเซตไฟฟ้านะครับ ไอตารางตรงนี้ความเปรียบเทียบ
幸せを感じてくれるだけで僕は十分。
เพื่อนๆจะไม่ดูก็ได้นะไม่เป็นไรเนาะเราดูแค่ตัวเลขกันดีกว่า นะครับบางทีมันอาจจะตาลายงงนะครับ ต่อมาเรามาดูที่เซต Lingering กันดีกว่า เหมือนเดิม status นี้เหมือนกันนะครับ เหมือนกับไอ้เมื่อกี้เลยนะครับ ผมยกมาทั้งแผงเลย แต่มีเพิ่มเติมคือตรงนี้ Echo Set นะครับ อันนี้เป็นเอฟเฟกของเซต Lingering นะ ตรงเนี้ยก็คือ Attack
幸せを感じてくれるだけで僕は十分。
20% ที่ 6 วิเนาะแล้วก็หลังจาก Outro ก็บวก damage อีก 60% ของ damage Outro นะ ไปเราไปดูกันดีกว่าว่า damage ที่ทำได้อะมันจะเป็นแบบไหนนะครับ ก็ ถ้าคุณใส่ Lingering 2 EM คุณจะทำ damage ได้โดยรวมนะครับ ถ้าเป็นค่า critical นะ ถ้าคุณติดคิก็จะเป็น 504,000 ที่อาวุธประจำตัว
幸せを感じてくれるだけで僕は十分。
เป็น BP อยู่ที่ 440,000แล้วก็ตู้ถาวรอยู่ที่ 420,000เห็นไหม BP แม่งแรงกว่าเว้ย สายประหยัด BP นะครับ แนะนำเลย เรามาดูที่ Lingering ที่ใช้เป็น Element บวก ATK กันดีกว่าเนาะ Element บวก ATK เฮ้ย ก็แรงว่ะ แต่แม่
幸せを感じてくれるだけで僕は十分。
งเบากว่า เบากว่าที่เป็น2 Element Lingering นะ เบากว่า2 Element นะครับ2 Element เนี่ย ถ้าเป็น BP แบบตีติดคิโดยรวมทั้งหมดอะประมาณ 440,800 ใช่ไหม ถ้าเป็น Lingering ที่เป็น Element บวก ATK จะแรงที่ 440,700 เบากว่ามันนิดนึง อ่ะสมมติถ้าใครจะใส่เซต Lingering นะ เป็น2 Element ครับ
幸せを感じてくれるだけで僕は十分。
แล้วก็บางคนอาจจะถาม เอ๊ะ ถ้ากด Echo ไปด้วยล่ะ damage ที่ทำได้โดยรวมมันจะเยอะกว่าไหม ผมได้เช็คมาแล้วนะครับ ต่อให้เรากด Echo ฝั่งที่เป็นเซตไฟฟ้าเรากด Thundering ไปจนได้ buff ครบเนี่ย กับเซตของ Lingering buff โดยรวม Lingering ก็ยังแรงกว่าอยู่ดีนะครับ ดังนั้น
幸せを感じてくれるだけで僕は十分。
ใส่เซต Lingering นะ ถ้าใครไม่ซีเรียสมากก็ไปใส่ไฟฟ้าก็ได้ครับ แต่ Lingering แรงกว่านะครับ มาดูที่ 44111 กันดีกว่าที่ E0 นะ E0 หรือ S0 เนี่ย ไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับ คุณดู damage ดิผมจะมานับที่ตัวของ เวลาเราตีติดขี้โดยรวมเลยนะ เอเวอเรสเราไม่นับนะ เราจะมานับที่ติดขี้เพราะเราบ้าขี้กันอย่างเงี้ยฮะ
幸せを感じてくれるだけで僕は十分。
เนี่ย damage ที่ออกมาอยู่ที่ประมาณ 501,000ใช่ไหม อันนี้ 4411 นะ 501,000ส่วนที่เป็น BP 420,000เอ๊ะ แปลกๆหรือเปล่า กลับไปดูที่ Lingering ดิ Lingering มันเป็น BP มัน 440,000 อันนี้มัน 540,000 4411เบากว่านะครับ
幸せを感じてくれるだけで僕は十分。
สำหรับใครที่ไม่เปิดดาวต่อนะไม่แนะนำให้ทำนะครับ 44111 เซตสายฟ้านะ ต่อให้ผมรวม buff เข้าไปแล้วอ่ะมันก็เบากว่าอยู่ดีนะครับแล้วก็บางครั้งอ่ะ buff ที่ได้จาก echo อ่ะมันอาจจะไม่ถึงพวกนี้ก็ได้มันแค่15วิอ่ะแต่ combo rotation เราเนี้ยมันเกิน15วิอันนี้คือเป็น rotation ที่อยู่ในสนามหมดเลยนะในการกด ultimate 1ครั้งอ่ะเราจะสามารถกดLaw
幸せを感じてくれるだけで僕は十分。
of Rain เนี่ยได้ประมาณ3ครั้งนะครับก็คือกด ulti ปุ๊บกด skill ตีกลางอากาศ Law of Rain ตีปกติ3ครั้งแล้วก็ Law of Rain แล้วก็กด skill 1ครั้งตีกลางอากาศแล้วก็ Law of Rain แล้วก็เอาโถกไปนะครับ rotation ในการกด ulti มันจะประมาณนี้อันนี้นับแค่ เรากด ulti แค่1 ครั้งนะครับเพราะว่า damage
幸せを感じてくれるだけで僕は十分。
แกมาจาก ulti ไง ส่วน rotation นอก ulti เราไม่นับนะ เรานับแค่ตรงนี้เฉย อ่ะโอเคบางทีเราอาจเอ้ยมองไม่ชัดว่ะ ผมรวมตารางมาให้ละ นะผมรวมตารางมาให้ นี่ อ่ะ อันนี้คือผมจะนับที่ค่าติดเวลาเราตีติดขี้กับเวลา damage เฉลี่ยนะครับเวลาตีติดขี้เนี่ยอ่ะ Electro ใช่ไหม Electro อันไหนแรงกว่า2 element อันนี้แรงกว่าใช่ไหมที่เป็นอาวุธของตู้ถาวรนะแต่ถ้าเป็นประจำตัว element บวก ATK จะแรงกว่า ถ้าเป็น BP
幸せを感じてくれるだけで僕は十分。
ก็ element บวก ATK แรงกว่า ที่เป็น 2 EM นะครับ เรามาดูที่ Lingering กันบ้าง damage รวม ที่เป็น Lingering 2 EM ของอาวุธประจำของอาวุธตู้ถาวรอ่ะมันจะแรงกว่าเห็นไหม เนี่ยแรงกว่าหมดเลยที่เป็น 2 EM ที่เป็น Lingering อ่ะเพราะว่าเราได้ค่า Attack จากตัวของ buff มาอยู่แล้ว
幸せを感じてくれるだけで僕は十分。
นะครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้ Echo Cost 3ที่เป็น ATK ก็ได้ เนาะเห็นไหมแรงกว่า 2 EM BP ก็แรงกว่า ส่วน CC 111ล่ะ เบากว่าทุกอันเลย นะครับเบาที่สุดเลย damage น้อยที่สุดนะครับสำหรับ CC 111นะต่อให้รวม buff ก็เบาที่สุดนะครับ
幸せを感じてくれるだけで僕は
damage เฉลี่ยบางทีแบบเอ้ยติดขี้เหรอบางทีเราไม่ติดขี้ป่ะอ่ะ damage เฉลี่ยกันดีกว่า damage เฉลี่ยเส้นสายฟ้านะครับ element บวก ATK ได้ 403,000แรงกว่าที่เป็น 2 EM นะครับ แล้วก็ Lingering ล่ะ 2 EM 403,000เหมือนกันมีเศษ200แม่งแรงกว่า อันนี้
幸せを感じてくれるだけで僕は十分。
4 แล้วก็ damage เฉลี่ยที่เป็นelement กับ ATK แม่งแรงกว่าเว้ยอ้าวงั้นเราใช้อันไหนดีล่ะ เลือกไม่ถูกเลย นะครับสำหรับอาวุธประจำตัวมันต่างกันนิดเดียวนะคุณจะเลือกอันไหนก็แล้วแต่นะครับสำหรับ E0 นะ
これが僕の真理だ。
เนี่ยอาวุธ BP อ่ะอันไหนแรงกว่าอันซ้าย 2 EM แรงกว่า ใช่ไหม
幸せを感じてくれるだけで僕は十分。
เราก็เลือกใช้นะครับส่วนไอ CC11 อ่ะไม่ต้องพูดถึงนะเบาที่สุดนะครับไม่ต้องไปใช้นะ สำหรับ E0 นะ แต่พวก E5 E6 ใครจะเปิด เยอะขนาดนั้นผมไม่รู้แต่ที่รู้ๆคุณควรเก็บไว้ไปเปิดตู้
これが僕の真理だ。
1.3 นะครับ ผมบอกแค่นี้แหละนะ
誰かに
สุดท้ายนี้ข้อมูลนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจในการทำ echo ของเพื่อนๆทุกคนนะครับนะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ substat ที่เราจะใช้นะว่าเราจะ substat ดีขนาดไหนนะจะปั้น substat ได้ดีขนาดไหนนะครับให้เพื่อนๆไปเลือกใช้กันเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับ ถ้าหากชอบก็ ถูกใจกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
幸せを感じてくれるだけで僕は十分。